สวัสดีครับเรามาพบกับรายการ SosadTV ทีวีไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะคุณต้องดูผมนะครับ ห้ามเป็นช่องนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะฮะ โอเคนะฮะไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนายนิติกรจันทร์สว่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีห้าหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายชยุทธดังก้องครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายพันธุศรปานน้อยครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีห้าทับหนึ่งครับ เลขที่สิบเอ็ด
สวัสดีครับ ผมนายสิริพลศรีธาดา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีห้าหนึ่งเลขที่เจ็ดครับ
ครับ แนะนำอุปกรณ์นะครับหนึ่งนะครับ เส้นด้ายนะครับ
สองกรรไกรครับ
สามขวดครับ
สี่ไฟแช็กครับ
ห้าน้ำมันครับ
หกถังน้ำครับ
ถังน้ำนี้ใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ จะได้เย็นๆครับมาดูการทดลองนะครับ หนึ่งนะครับ เอากรรไกรตัดเส้นด้าย ในขนาดความยาวที่เหมาะสมนะครับ
จากนั้นนะครับให้เอาเส้นด้ายจุ่มลงไปในน้ำมันที่เตรียมไว้ แล้วก็เอามาพันรอบขวดประมาณ สี่ถึงห้ารอบนะครับ
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster,
ครับ
stronger.
เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาไฟแช็กจุดไฟเลยครับ
More than hour, hour, never. Ever, after work is over. Work it, make it, do it, makes us harder, better,
ครับ
faster,
พอร้อนประมาณได้ได้ที่แล้วนะครับ
stronger.
ให้เอาขวดนะครับ จุ่มลงไปในน้ำที่เย็น
Do it,
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
more than
ดู
work it,
ขาดแล้วครับ
more than ever.
Work it harder, make it
สรุปผลการทดลองนะครับ
สาเหตุที่แก้วขวดแก้วขาดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อจุดไฟที่ได้ ที่จุ่มน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว อุณหภูมิจะสูงขึ้นทำให้แก้วเกิดการยืดตัว เมื่อนำไปจุ่มน้ำเย็นขณะแก้วยืดตัว ก็จะเกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็ว เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดการแคกขึ้นทำให้ขวดแก้วขาดอย่างนี้นะครับ กลุ่มของผมก็ขอสรุป ผลการทดลองไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Faster, stronger, work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger.
ครับ วันนี้ เอาใหม่ สวัสดีครับเองสวัสดีทำเหี้ยเลย ครับ มาดูขั้นตอนการทดลองนะครับ อย่างแรกนะครับ เอากรรไกรนะครับ ตัดเส้นด้าย ยาว อ่า เอาใหม่ครับ นี่ครับ ผลการทดลองนะครับ นี่นี่
เฮีย
เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายกูทำไม
เห็นไหม
It's right before my
เลือดเลยนี่นี่เพื่อนเพื่อนผมเลือดเลย
If it's what มาดูขั้นตอนการทดลองนะครับหนึ่งนะครับเอากรรไกรตัดเส้นด้ายนะครับความยาวประมาณนะครับให้ทำเส้นด้ายไปจุ่มน้ำมันแล้วความรอบขวดประมาณสี่ถึงห้ารอบ
ร้อน ไม่มือมือสั่นแล้วนี้
Maybe next year I'll have no time to think about the questions to address. Am I the one to try to stop the fire? I wouldn't test you, I'm not the best you could have attained. Why try anything? I will get there. Just remember I know.